โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ Chase Center โอ้ยเมื่อกี้เห็นระบองดังโชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว It's Santa Monica baby. คู่นี้เท่าไหร่คะมินเอดูราคาสิคะ
แปดร้อยห้า เหรียญครับ
จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
ตอนนี้ Test and Go เนี่ยก็กลับมาใช้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ พวกเราเลยขอเลื่อนการเดินทางซานฟราน แอล เอ ไปเป็นวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า มีนาคม สนใจร่วมทริปท่องเที่ยวแล้วก็ดูบาสเนี่ยยังทันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตุกแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกนะคะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
ขอเริ่มกันที่คู่ใหญ่ก่อนนะครับ เริ่มกันที่ Brooklyn Nets ครับ เดินทางไปเยือน Sacramento Kings ในเกมเมื่อวานถือเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดนะครับของ Brooklyn Nets เจมส์ฮาร์เดนแล้วก็ไครีเออร์วิงเนี่ยลงสนามทำการแข่งขันด้วยนะครับ แต่ทีมของพวกเขาเนี่ยแม้ว่าทั้งเจมส์ฮาร์เดนกับไครีเออร์วิงแต้มไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ก็ตาม แต่ Brooklyn Nets ยังคงเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกม จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงควอเตอร์สุดท้ายครับ โอ้โหไทริสแฮร์ริเบอร์ตันครับกดไป เจ็ด แต้มจาก สิบสอง แต้มที่ตัวเองทำได้ พร้อมกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยเป็นการทำ double double ครั้งที่ สิบสาม นะครับของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ สุดท้ายกลับมาเอาชนะบรุกลินเนสได้เฉยเลยครับ การพ่ายแพ้เมื่อวานนะครับถือเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ หก ติดต่อกันแล้วนะครับของบรุกลินเนสกลายเป็นการแพ้ติดต่อกันมากที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลตอนนี้ เจมส์ฮาร์เดนเมื่อวานมีแค่ สี่ แต้มเท่านั้นครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับไม่น่าเชื่อเลย การทำสี่แต้มเนี่ยคือแต้มที่ต่ำที่สุดของตัวเขาแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ไม่แน่ใจว่ามีผลกระทบจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณมือขวายังหลงเหลืออยู่หรือเปล่า หรือจะเป็นการรบกวนอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจรวมไปถึงการแข่งขันแบบ สอง วันติดด้วยก็เลยทำให้แต้มของเขามีแค่ สี่ แต้มเท่านั้นครับไม่ไหวครับแบบนี้เจมส์ฮาร์เดนแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของเจมส์ฮาร์เดนเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้กังวลอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าทุกคนในทีมเนี่ยจะต้องร่วมต่อสู้กันให้มากกว่านี้ครับในยามที่ทีมเนี่ยไม่ครบแบบนี้ และเขาก็หวังเหลือเกินนะครับหลังจาก All Star Break เนี่ยทีมของพวกเขาจะกลับมากันครบๆครับแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าโจแฮร์ริสมีข่าวแว่วๆมาแล้วนะครับว่าต้องทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายนะครับอีกครั้งหนึ่งนี่คือความเซ็งเหลือเกินครับของแฟนๆบรุกลินเนสและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของทีมในช่วงครึ่งหลังเมื่อวานเนี่ยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมอยู่เนี่ยจะเห็นว่าบรุกลินเนสเนี่ยดูแป๊กดูพลังในการต่อสู้เนี่ยลดลงไปเยอะเลยนะครับและหลังจากที่ตัวของเควินดูแรนต์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับทีมของพวกเขาเนี่ยชนะแค่ สอง เท่านั้นนะครับแพ้ถึง เจ็ด และเป็นการพ่ายแพ้แบบ หก เกมติดต่อกันด้วยตอนนี้หล่นฮวบมาอยู่อันดับ หก นะครับตอนนี้เนี่ยเจอชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยไล่บี้มาเหลือเพียงแค่ สาม เกมครึ่งเท่านั้นนะครับเราไปต่อที่อีกคู่หนึ่งนะครับนั่นคือ แอล เอ Lakers ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers ในเกมเมื่อวานยังคงไม่มี LeBron James ครับเป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันแล้วแต่พวกเขายังคงมีแอนโทนีเดวิสครับและแอนโทนีเดวิสเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าเขาไม่ยอมที่จะแพ้ สี่ เกมติดต่อกันแน่นอนระเบิดฟอร์มของตัวเองครับในช่วง quarter ที่ สี่ กด สิบเก้า แต้มนะครับจาก สามสิบ แต้มที่ตัวเองทำได้ร่วมกับอีก สิบห้า rebound เท่านั้นยังไม่พอครับยังได้พลังในการเล่นเกมบุกนะครับของคาเมโลแอนโทนีเมื่อวานเนี่ยกดไปถึง ยี่สิบสี่ แต้มเฉพาะคาเมโลแอนโทนีคนเดียวนะครับทำแต้มมากกว่าทัพสำรองทั้งทีมเลยนะครับของ Portland Trail Blazers รวมเท่าตัวเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเมื่อวานเนี่ยการยิงของคาเมโลแอนโทนีสวยงามเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือว่าจะเป็น
อืม
สาม คะแนนก็ตามก็เลยทำให้สุดท้ายนะครับในช่วง quarter ที่สี่เนี่ย แอล เอ Lakers เร่งตัวเองครับแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ในส่วนของ Russell Westbrook นะครับในเกมเมื่อวานแม้ว่าแต้มจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็ตามครับการ turnover มากกว่าที่เคยขอนะครับบอกว่าอย่าเกิน สาม ครั้งเมื่อวาน turnover ไปถึง สี่ ครั้งแต่สิ่งที่เขาทำได้ตามที่บอกนะครับนั่นคือเขายังช่วยอย่างอื่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การ assist นะครับเมื่อวานช่วย rebound ไปถึง สิบ นะครับ assist ไปอีก สิบสาม ครั้งขาดอีกแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองเขาจะกลายเป็น triple double อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆลองดูผลงานของแอนโทนีเดวิสครับที่กลับมาจากการบาดเจ็บนะครับสามเกมละค่าเฉลี่ยในการเล่นของเขาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม แต้ม สิบจุดเจ็ด rebound แล้วก็ สองจุดเจ็ด บล็อกครับการยิง field goal เนี่ยโอ้โหสูงส่งเหลือเกินมีประสิทธิภาพมากๆถ้าเกิดแอนโทนีเดวิสยังคงเล่นได้แบบนี้นะครับ แอล เอ Lakers ก็ยังพอมีหวังถ้าเกิดเขาได้เลบรอนเจมส์กลับมาปุ๊บเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่า แอล เอ Lakers น่าจะค่อยๆดีขึ้นได้นะครับ
ต่อกันที่เกมที่ไม่ควรแพ้แต่กลับแพ้ค่ะ เริ่มกันที่ Dallas Mavericks รับการมาเยือนของ โอ เค ซี Thunder ที่ไม่มี
ครับ
Shai Gilgeous-Alexander แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาเนี่ยนะคะ ได้พลังการทำแต้มความร้อนแรงของลูเกนดอสค่ะ กดไปถึง สิบสี่ แต้มจาก สิบเจ็ดแต้มในช่วงต่อเวลาเอาชนะ
อื้อหือ
Dallas Mavericks ที่ลูกาดอนชิกเนี่ยกดไปถึง สี่สิบ แต้ม มีการพยายามยิงถึง สามสิบสาม ครั้งค่ะ ถือเป็นการพยายามยิงมากที่สุดในชีวิตการเล่นของลูกาดอนชิกเองเลยนะคะ
โอ้โห
Dallas Mavericks นะคะแพ้มา สอง เกมติดแล้วค่ะ เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็แพ้ Orlando Magic ทีมบ๊วยของลีก ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยก็แพ้ โอ เค ซี Thunder ทีมรองบ๊วยของฝั่งตะวันตก มีแฟนบาสของพวกเราเนี่ยอยู่ที่โอคลาโฮมาด้วยนะคะ คุณป้าเนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าทีมของคุณป้าเนี่ยแพ้ตลอดเลย แต่เมื่อวานตัวว่าคุณป้าน่าจะ happy แน่นอนเลยค่ะ
ใช่
เพราะว่า โอ เค ซี Thunder เนี่ยสามารถชนะทีมอย่าง Dallas Mavericks ได้เลยทีเดียว
ได้
อีกทีมหนึ่งที่ไม่ควรแพ้แต่กลับแพ้นะคะ นั่นก็คือ Cleveland Cavaliers เดินทางไปเยือน Houston Rockets ค่ะ หลักๆเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่มี Darius Garland จากอาการเจ็บหลังทางทีมเนี่ยเลยให้พักไปก่อน ถึงแม้ว่าจะได้rookie ทีเด็ดอย่างเอเวนโมบลีค่ะ ที่กดไปถึง ยี่สิบเก้า แต้มถือเป็นการทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นค่ะ แต่ก็ไม่ไหวนะคะ
อืม
การที่จะชนะแต่ละเกมใน เอ็น บี เอ เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ
พอพูดถึงความผิดคาดนะครับเราไปต่อกันที่เกมของ Washington Wizards ครับเดินทางไปเยือน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ทีมที่กำลังร้อนแรงเหลือเกิน Washington Wizards เนี่ยไม่มี Bradley Beal ด้วยนะครับแต่พวกเขาได้การเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับของคาคูสมาของ Montrezl Harrell และก็การทำ Triple Double ครับของ Spencer Dinwiddie ต่อสู้กับความร้อนแรงของโจเอล เอมบีดนะครับยื้อกันไปจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็เป็นคาคูสมานะครับที่มีการบล็อกใส่โจเอล เอมบีดจังหวะพอดีเลยครับถูกที่ถูกเวลาและสุดท้าย Washington Wizards ก็สามารถเอาชนะไปได้ชัยชนะเมื่อวานครับของ Washington Wizards เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยหยุดการพ่ายแพ้ติดต่อกันไว้ที่ หก เกมติดเท่านั้นครับถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมเหลือเกินเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องการชัยชนะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้นะครับโจเอมบิดสามารถทำได้นะครับ ยี่ ยี่สิบเจ็ด แต้ม สิบสี่ rebound แม้ว่าจะแพ้ก็ตาม แต่เขาก็ยังสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบห้า แต้ม เป็นเกมที่ สิบแปด ติดต่อกันแล้วนะครับ เขากำลังไล่ตามตำนานของทีมอย่างอเลนไอเวอร์สันครับที่เคยทำเอาไว้ได้อย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้มเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เกมติดต่อกัน ตอนนี้โจเอมบิดขาดอีก เก้า เกมนะครับจะเทียบเท่ากับอเลนไอเวอร์สันครับมารอดูกันซิว่าตัวของโจเอมบิดจะทำได้หรือเปล่า อีกคู่นะครับที่สนุกเหลือเกินเมื่อวานนั้นคือชาร์ลอตฮอร์เน็ตเดินทางไปเยือนบอสตันเซลติกส์ในเกมเมื่อวานเนี่ยชาร์ลอตฮอร์เน็ตได้ความร้อนแรงความครบเครื่องมากๆนะครับของลาเมโลบอลไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มการ floater ระยะกลาง เรียกว่าลาเมโลบอลเนี่ยจัดแบบครบเครื่องมากๆนะครับต่อสู้กับบอสตันเซลติกส์ได้เป็นอย่างดีแม้ว่าเจสันเททัมกับเจเดนบราวน์เนี่ยจะมีการยิง สาม คะแนนวงนอกไม่ดีก็ตาม แต่คนอื่นๆก็ก้าวขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจอร์จริชาร์ดสันมาคัสสมาร์ทและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นเกมรับของโรเบิร์ตวิลเลียมมีจังหวะบล็อกงามๆนะครับในช่วงท้ายเกม และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ครับถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ สาม ติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะเกมที่ สิบ จาก สิบสี่ เกมหลังสุด ตอนนี้เซลติกส์ค่อยๆดีขึ้นมานะครับแต่ผลงานที่โดดเด่นนะครับอยากจะพูดถึงนิดนึงนั่นก็คือของลาเมโลบอลเมื่อวานเขาจัดไป สามสิบแปด แต้ม ห้า rebound กับ เก้า แอสซิสต์นี่ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาที่มีผลงานระดับอย่างน้อยนะครับ สามสิบห้า แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์คนที่สามารถทำได้มากกว่าเขานะครับก่อนที่จะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยมีอยู่ สี่ คนครับนั่นคือเลบรอนเจมส์ เควินดูแรนต์ ลูกาดอนชิชและก็ไซออนวิลเลียมสันครับตอนนี้ลาเมโลบอลเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีกับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วันนะครับยังมีเวลาอีกเหลือเฟือเลยครับก่อนที่จะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มนะครับเรามารอติดตามชมกันครับว่าตัวของลาเมโลบอลจะมีผลงานได้แบบนี้อีกหรือเปล่าห้ามพลาดครับ
เราไปดูการเหาะเหินเดินอากาศค่ะของจอมยุทธน้อยแห่งหุบเขาเมมฟิสกริซลี่เมื่อวานเนี่ยไปเยือนนิวยอร์กนิกส์ถึงแมดิสันสแควร์การ์เด้นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เกมที่จามอแรนเนี่ยมีแต้มสูงหรือว่ามีผลงานที่ร้อนแรงขนาดนั้น แต่เขาเนี่ยก็โชว์กระบวนท่าเหยียบเวหาค้างกายาให้พวกเราแฟนๆบาสได้รับชมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปทำแต้มนะคะ แล้วก็ค้างตัวอยู่กลางอากาศ หรือว่าจะเป็นการยัดห่วงค่ะ สมแล้วค่ะกับที่แฟนๆเนี่ยอยากเข้าไปรับชมผลงานของจาเหลือเกินทำให้เมมฟิสกริซลี่สามารถเอาชนะนิวยอร์กนิกส์ไปได้แบบไม่ยากจามอแรนตอนนี้ค่ะขึ้นจริงๆนะคะ
อืม ถูกต้องครับ
ในเกมเมื่อวานเนี่ยค่ะโค้ชของทีมเนี่ยอย่างเทเลอร์เจนกินยังบอกอีกนะคะ ว่าเห็นแฟนๆในสนามแมดิสันสแควร์การ์เด้นนี่แหละใส่เสื้อของเมมฟิสกริซลี่เนี่ยพอควรเลยทีเดียว เพื่อนๆอย่าแปลกใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะยอดขายเสื้อแข่งของจามอแรนเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับ เจ็ด แล้วค่ะ ข้อมูลจาก เอ็น บี เอ Store ขาขึ้นมากๆเลยค่ะจามอแรนตอนนี้เล่นเอาแฟนๆเนี่ยลืมไซออนไปเลยทีเดียว
ถูกต้องเราไปต่อที่ข่าวที่แฟนๆเนี่ยกำลังรอคอยนะครับนั่นคือการประกาศตัวสำรอง All-Star ครั้งนี้เนี่ยแหละครับทั้งหมด สิบสี่ คนนะครับแบ่งเป็นฝั่งละ เจ็ด คนเริ่มกันที่ฝั่งตะวันตกกันก่อนเลยเริ่มที่คู่หูของยูทาห์แจ๊สรูดี้โกแบร์กับโดโนแวนมิเชลครับสองคนนี้เนี่ยก็ไม่ผิดคาดนะครับเพราะว่ามีผลงานที่โอเคมากๆเลยเข้าตาแฟนๆเข้าตาสื่อแล้วก็เข้าตาบรรดาหัวหน้าโค้ชทุกคนเลยครับพอพูดถึงโดโนแวนมิเชลนะครับตอนนี้เนี่ยข่าวล่าสุดก็คือเขาพร้อมกลับมาลงสนามทำการแข่งขันแล้วนะครับหลังจากที่เข้าสู่ Concussion Protocol ตอนนี้ผ่านแล้วล่ะครับเตรียมตัวเจอกับ Brooklyn Nets สบายๆแล้วครับและอีกคู่นึงครับคู่สตาร์คู่ที่สองนะครับนั่นคือของ Phoenix Suns เดวินบุ๊กเกอร์แล้วก็คริสพอลครับติดตามที่คาดนะครับเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยโอ้โหร้อนแรงนิ่งแล้วก็มาเหนือชั้นมากๆเลยครั้งนี้เนี่ยเดวินบุ๊กเกอร์สามารถติด All-Star โดยที่ไม่ต้องเข้ามาทดแทนใครที่บาดเจ็บแล้วล่ะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยคนที่เหลือนะครับก็มีอย่างลูกาดอนชิชเดรมอนกรีน
ค่ะ อืม
แล้วก็คาร์ลแอนโทนีทาวครับในส่วนของเดรมอนกรีนเนี่ยเขาออกมาบอกแล้วนะครับว่าเขาไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันนะครับใน All-Star เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หลังตอนล่างเนี่ยนะครับดังนั้นครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าอดัมซิลเวอร์เนี่ยเขาจะเลือกใครเข้ามาทดแทนนักกีฬาที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับจะเป็นอดัมซิลเวอร์ครับ commissioner ของ เอ็น บี เอ เนี่ยแหละเป็นคนเลือกเข้ามาทดแทนเราไปต่อที่ฝั่งตะวันออกกันนะครับอีกเจ็ดคนนั่นก็คือจิมมี่บัตเลอร์ครับเจมส์ฮาร์เดนคริสมิดเดิลตันแซคลาวีนแฟนๆชิคาโกบูลส์ดีใจแน่นอนครับโอ้โหตอนนี้ทีมของพวกเขามี
อืม
All-Star สองคนเลยนะครับและคนที่ห้าก็คือเจสันเททัมสองคนสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจที่สุดครับเพราะว่าเป็นการติด All-Star ครั้งแรกในชีวิตของทั้งคู่เลยเริ่มกันที่ดาเลียสการ์แลนด์นะครับต้องขอแสดงความยินดีจากใจเลยครับเขาถือว่าเป็น
อือฮึ
All-Star คนแรกนะครับตั้งแต่ที่เลบรอนเจมส์เนี่ยจากทีมไปดาเลียสการ์แลนด์ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีผลงานที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนถือว่าเป็นกุญแจสำคัญมากๆครับที่ทำให้คลิฟแลนด์คาวาเลียสในฤดูกาลนี้ประสบความสำเร็จเหลือเกินคลิฟแลนด์คาวาเลียสเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน
อือฮึ
All-Star ครั้งนี้นะครับแฟนๆในสนามเนี่ยจะต้องเฮใส่กับดาเลียสการ์แลนด์ยินดีกับดาเลียสการ์แลนด์มากๆครับและคนสุดท้ายครับนั่นคือเฟร็ดแวนรีดนี่ก็ถือว่าโอ้โหยินดีกับเขามากๆนะครับนอกจากจะเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็น
อือฮึ
All-Star อีกหนึ่งคนนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft นะครับตั้งแต่ชีวิตที่แอดมินดูบาส
ค่ะ
เอ็น บี เอ มาตั้งแต่ปี เก้าสิบสี่ เนี่ยมีอยู่สี่คนเท่านั้นนะครับรวมเฟร็ดแวนรีดด้วยในครั้งนี้เนี่ยสามคนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างจำไม่เคยลืมเลยครับคนแรกคือจอห์นสตาร์คคนที่สองนี่คือเบนวอลเลสคนที่สามคือแบรดมิลเลอร์ครับแล้วก็มาเป็นเฟร็ดแวนรีดนี่คือทั้งสี่คนนะครับในช่วงชีวิตของแอดมินที่ไม่ผ่านการ
อือฮึ
draft แต่สามารถติด All-Star ได้ขอแสดงความยินดีด้วยครับเฟร็ดแวนรีดเนี่ยเหมาะสมมากๆในฤดูกาลนี้เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันเนี่ยเป็นอันดับสองของลีกเลยนะครับจำนวนนาทีในการลงสนามเนี่ยมหาศาลมากๆเลยเขาทำให้ Raptors ตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟด้วยซ้ำไป
ก็เสียดายแทนเลยนะคะ อย่างลาเมโลบอล เจเรนบราวน์ค่ะ เจเลตแอลเลนรวมไปถึงโดเมทัสซาโบนิสด้วยสำหรับฝั่งตะวันออก ในฝั่งตะวันตกเนี่ยเดชันเต้เมเร่ค่ะ แล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็มาดีนะคะ
อืมจริงครับ
ในส่วนของ เอ ดี กับพอลจอร์จเนี่ยก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บพักการแข่งขันไปนานเลยทีเดียว และหลังจากนี้ค่ะ เราก็จะเข้าสู่การ draft All Star เข้าสู่ทีมทั้งสองทีมนะคะ ของทีมเลบรอนและก็ทีม เค ดี ค่ะในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ตามเวลาของบ้านเขา กัปตันเลบรอนค่ะจะเป็นคนเลือกผู้เล่นตัวจริงเข้าสู่ทีมก่อนเพราะว่าได้ผลคะแนนโหวตเนี่ยมากกว่า ในส่วนของกัปตัน เค ดี ค่ะ ก็จะเลือกตัวสำรองเนี่ยเข้าสู่ทีมก่อนนะคะ สนุกแน่นอนเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ เพื่อนๆคิดว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยจะเลือกใครเป็นคนแรกคะที่เข้าสู่ทีมของเขา
อืม
แล้วก็ เค ดี เนี่ยจะเลือกใครเป็นคนแรก คอมเมนต์มาคุยกันค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่างน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ยิ่งเข้าใจ เอ็น บี เอ ยิ่งดู เอ็น บี เอ สนุก อย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือดีเดย์ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ